ชุดกาชาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีแต่คนบอกว่าอยากได้สีนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นสีที่คล้ายกับบอส Moonlight Flower นะฮะ แต่มันก็มีหลายสีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ สีชมพู สีเทา สีดำนะฮะ มาให้เพื่อนๆเลือกกันเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอย่างเช่นเคยนะครับ เป็นเศษโค้ดเหลือๆจากกิจกรรมอื่นๆนะครับ เป็นโค้ดอะไรขออุบไว้ก่อนนะฮะ ยังไงก็ส่งมาร่วมสนุกกันได้ครับ ถ้าอยากเติมเกมต้องวันวันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง รวดเร็ว ปลอดภัย อยากเติมเกมไหนก็เลือกได้เลยครับ อ่ะ มาที่ตู้ตัวแดงก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหมียวเหมียว Adventure นะครับ หรือที่ซันชอบเรียกว่าชุด Moonlight Flower นั่นเองนะครับ มันก็จะมีหลายสีให้เลือกนะครับ ก็คือสีหลักของมันจริงๆมันเป็นสีเทานะ หรือน้ำตาลนะครับ แต่ว่า เราดันมาชอบสีเหลืองมากกว่านะครับ เพราะว่ามัน อย่างที่บอกมันเหมือน MVP Moonlight Flower นะครับ เดี๋ยวมาดูคนที่แต่งสีน้ำตาลกันบ้างนะ นี่ เหมือนไอตัวสฟิงค์อะนะ เนี่ยสังเกตนะครับว่ารูปของเพื่อนๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแบบ ภาพที่มันดูรกๆนะครับ หรือว่า NPC มาขวางเอฟเฟกต์มาบังนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เห็นนะ วิวพื้นหลังสวยนะครับ แล้วก็ชุดกาชาเนี่ยมันโดดเด่นมากเลยนะครับ ก็ เลยตัดสินใจให้รางวัลไม่ยากนะ แล้วบางคนก็อาจจะช่วยซันกดแชร์กดไลค์อะไรเงี้ยซันยิ่งแบบว่า ชอบนะครับ <laughs> ก็เลยอาจจะมีคะแนนเขาเรียกว่าคะแนนพิศวาสเป็นพิเศษให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะ ถ้าโดยรวมก็คือ ชุดผู้ชายอ่ะ สวยแค่สีดำกับเหลือง แต่ผู้หญิงเนี่ยสวยทุกสีเลยนะครับ จากที่สังเกตมานะ เพราะชุดผู้หญิงมันสวยอ่ะ ออกแบบมาดีกว่าผู้ชายเยอะนะครับ แต่พอเป็นผู้ชายอ่ะยังไงก็ต้องสีดำกับสีเหลือง ส่วนสีอื่นๆมันก็ไม่เข้าอ่ะ ถ้าเกิดได้สีชมพูมาอีกก็คง มันเหมือนผู้หญิงไป แต่ชุดมันผู้ชายนะครับ หรือถ้าเกิดให้ฉีกไปเลยอ่ะ ก็ให้แมวใส่ไปเลยนะครับ อาชีพโดรัมอะไรเงี้ย พอใส่ไปมันอาจจะแบบ พอดีตัวก็ได้นะ เพราะว่า แมวที่เป็นโดรัมอ่ะใส่ชุดผู้ชายผู้หญิงได้หมดนะครับ ส่วนหมวกนะครับเนี่ย มันก็สวยดีนะ แต่ถ้าเกิด หมวกผู้ชายกับหมวกผู้หญิงอ่ะมันจะต่างกันที่ทรงผมเพื่อนๆ หมวกผู้ชายมันจะเป็นผมแหลมๆใช่ป่ะ แต่หมวกผู้หญิงอ่ะมันจะเป็นเหมือนเปียนะครับ แต่ฉันชอบแมวใส่นะ โดรัมใส่เนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นชุดของมันน่ะโดยเฉพาะนะครับ แต่พอให้ผู้ชายที่มันตัวสูงๆใส่อ่ะมันเป็นกางเกงยังไงก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้คือถ่ายกับมูนนะ คือสวยมากนะครับ เห็นนะ มูนมันเป็นแมวหรือว่าหมาป่าก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้คือเหมียวเหมียว Adventure นะ เป็นชุดธีมของเขานะครับ ดูแมวใส่นะฮะ เนี่ย แมวใส่มันสวยหมดเลยนะครับ มันเหมือนเป็นชุดเผ่ามันนะเนาะ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นไอเดียที่เขาแต่งมาแล้วเนี่ย ก็สามารถส่งมาอีกได้นะครับ บางทีก็อย่างที่บอกมันมีเศษโค้ดเหลือๆของกิจกรรมอื่นๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมไหนเหลือนะครับ ถ้าเหลือก็จะพยายามแจกให้หมด ไม่อยากจะดองเก็บไว้นะครับ มาส่วนหางนะครับ ส่วนหางก็ ไม่สวย ไม่สวยเลย ไม่สวย <laughs> มันเหมือนไส้กรอกติดพริก <laughs> สโมกกี้ไบต์ติดพริก อะไรอย่างเงี้ย เป็นส่วนหาง <laughs> มันดูตลกๆไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้เป็น ตุ๊กตาขอฝนนะครับ แต่ว่าเป็นทรงแมว แล้วก็ปลาที่กัดแล้วนะครับ ทำเป็นแอปเปิลกัดไปได้ <laughs> กลายเป็นแบรนด์โทรศัพท์เลย แต่นี้เป็นปลากัดนะครับ ปลากัดนี่อยู่ใกล้กันไม่ได้นะ เดี๋ยวมันท้อง <laughs> เล่นมุกอย่างกู แล้วก็ปีกนะครับ ปีกนี้ไม่ค่อยมีคนได้เลยนะฮะ ซันมองว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ชุดสวยอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรทกันบ้างนะครับ เปิดกันแบบไวๆเลย นะฮะ คือ ซันอะ เล็งไว้แล้วก็คืออยากได้สีเหลืองนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆ อยากไปถ่ายคู่กับ MVP นะครับ Moonlight Flower นะ แต่สีที่ได้คือสีดำครับ ก็ถือว่าเป็นสีที่สวย <laughs> สีที่สวยนะ แต่ว่ายังไม่ถูกใจนะครับ อ่ะโอเค ครบ5 shard เดี๋ยวเราเอา5 shard เนี่ยไปแลกเป็นชุด Moonlight Flower นะครับ มาถึงตู้ตั๋วฟ้าบ้างครับ อันนี้เป็น Cute Dog นะครับ ตู้ตั๋วแดงเป็นเหมียวเหมียวนะครับ ก็คือธีมหมาแมวนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ อันนี้ดีมากเลยนะเพื่อนๆ เป็นส่วนหัวนะครับ บวกเพนกันจุกๆกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่เพนไม่ถึงนะฮะ นี่ดีมากนะครับ ใส่ก็น่ารักนะฮะ เป็นหมาชิบะหรือเปล่า น่าจะหมาชิบะนะครับ แล้วก็ส่วนหางนะครับ ส่วนหางเนี่ยสายเวทควรต้องมีนะครับ เพราะว่า มันเป็นค่าที่ไม่แน่ใจว่าเขาหาของป้องกันได้หรือยังนะครับ ไม่แน่ใจว่าโล่กันขนาดเนี่ยกันได้เฉพาะสายกายหรือเปล่า แต่ซันมองว่าอันเนี้ยมันอาจจะทำให้สายเวทสำหรับตีคนเนี่ยแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าหางอันเก่าเนี่ยมันเป็น AOE ใช่ป่ะล่ะ มันใช้ยากลำบากนะครับ แต่พอเป็นตีขนาดกลางเนี่ยมันใช้ได้เยอะนะครับ แล้วก็ส่วนหลังเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าเหมาะหรือเปล่า นะครับ กับการใส่นะ เพราะว่าหลังดีๆอ่ะอย่างเช่น ปีกไฮเอ็นอ่ะเราน่าจะใส่แล้วดีกว่านะครับ ปีกชมพูอะไรเงี้ย ปีกวาคิลี่อะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า ปีกเฟย่าอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะเรามาดู rate คร่าวๆกันบ้างนะครับ คือต้องบอกเลยว่า rate คือนะ ได้แต่ตีนหมากับขนมปัง เอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เกลื่อนบ้านเต็มหมดแล้วนะครับ เนี่ยโหไม่ออกเลยนะครับ โอ้โห โอ้ ชิ้นบน3ชิ้นไม่ออกเลยนะ เนี่ย ถ้าเกิดใครแต่งคอนเซปต์หมามาก็มาส่งได้เช่นกันนะครับ ลุ้นรับรางวัลเศษโค้ดกันไป นะฮะ นะฮะ เพราะจะมีบางคนน่ะที่ไม่ยอมมารับรางวัลนะครับ ใช่ บางทีเขาเล่นเล่นไปแล้วลืมเงี้ย โค้ดมันดองไว้อะมันเสียดายนะครับ ก็เลยคิดว่า เอาเศษโค้ดมาแจกดีกว่านะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไป นะฮะ ได้หลังมาอันเดียวนะครับ เป็นหลังปืน แต่ที่อยากได้คือหางนะครับ หางเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับสำหรับสายเวท แล้วก็ถ้าใครเอาไป PVP ซันว่ามันต้องมีอ่ะ แต่สรุปแล้วดูทรงน่าจะไม่ได้นะครับ ก็เลย ถอดใจนะครับ ไว้ก่อนนะฮะ รอไปเก็บในตู้เหลืองทีก็ได้นะ
ถ้าอยากเติมเกมกับวันๆนะครับไม่ยากเพียงแค่กดลิงก์เข้ามานะฮะและสมัครให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Gmail ก็ได้นะครับหลังจากนั้นมาเลือกเกมที่เพื่อนๆเลือกได้เลย สมมุติว่าเลือก Ragnarok ภาคที่เพื่อนๆเล่นนะครับกดเข้ามาแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะครับใส่เซิร์ฟเวอร์ UID แล้วชื่อตัวละครที่เพื่อนๆเล่นนะครับหลังจากนั้นมาเลือกจำนวนที่เพื่อนๆต้องการเติมนะครับจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะเติมผ่าน Razer นะครับ Mobile Banking OCC หรือ PromptPay ก็ได้นะครับหลังจากนั้นกด Submit Order ฮะ